อย่างที่หลายท่านน่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างนะคะ หลังจากที่มีนายทหารชั้นผู้ใหญ่หลายๆคน เล่าต่อๆกันเหมือนเป็นนิทานให้กับทหารรุ่นหลังได้ฟังค่ะ เกี่ยวกับบริเวณเนิน สามห้าศูนย์ ที่ทหารเขมรเนี่ยได้มีการขุดอุโมงค์เชื่อมต่อกับปราสาทตาควาย และอุโมงค์นี้นะคะที่ขุดขึ้นมาก็เป็นคำสั่งของฮุนเซน อดีตผู้นำกัมพูชานั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีการเปิดเผยต่อไปอีกว่าอุโมงค์นี้เนี่ยมีเอาไว้เพื่อทำสงครามใต้ดินกับไทย เอาไว้ลอบกัดโดยเฉพาะนั่นแหละค่ะ พูดภาษาชาวบ้าน แล้วก็เติมกำลังนะคะ เวลาที่หมายจะเข้ายึดปราสาทตาควาย น่าสังเกตนะคะว่าเนิน สามห้าศูนย์ นี้ได้กลายไปเป็นฐานสำคัญที่ทหารกัมพูชาเนี่ยจะไม่ยอมเสียให้กับกองทัพไทยค่ะ อาจจะไม่ได้มีแค่จุดสูงข่มเท่านั้นแล้วนะคะ แต่ว่ามีภายในอุโมงค์ด้วยค่ะ ซึ่งสงสัยว่ากำลังซุกซ่อนอะไรอยู่หรือไม่ ล่าสุดนะคะ วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม หกแปด ที่ผ่านมาค่ะ ที่เพจ Army Military Force เนี่ยเขาก็ไปดูดคลิปมาได้ค่ะ จากกลุ่มแจ้งข่าวของกัมพูชา ซึ่งได้เห็นนะคะ ในคลิปมีทางเข้าออกภายในอุโมงค์ อุโมงค์หนึ่งค่ะ แล้วต่อมาเนี่ยคลิปนี้ก็ถูกลบออกไปค่ะ โดยที่เพจดังกล่าวเนี่ยเขาก็โพสต์ข้อความนะคะ ระบุเอาไว้ว่าในกลุ่มแจ้งข่าวเขมร ลงคลิปทหารเขมรกำลังสร้างเครือข่ายอุโมงค์แบบเดียวกับเครือข่ายอุโมงค์กูจีของพวกเวียดกงในสงครามเวียดนาม ปลอล่าสุดคลิปนี้ถูกลบออกไปจากกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดูคลิปกันค่ะ ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ คลิปนี้เนี่ยตอนนี้ยังไม่ทราบว่าอยู่ตรงจุดไหนหรือเป็นคลิปจริงหรือไม่นะคะ แต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยกองทัพไทยน่าจะได้เห็นแล้วแน่นอนละค่ะ และน่าจะมีการวางแผนนะคะ เตรียมตัวรับมือกับอุโมงค์นี้ต่อไปค่ะ